ครับวันนี้หมอจะพามาทำความเข้าใจนะครับการเสริม Open แต่ละแบบได้ผลลัพธ์แตกต่างกันยังไงนะครับซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินว่าการเสริมเทคนิค Open เนี่ยมีการใช้กระดูกอ่อนค่อนข้างหลากหลายเช่นกระดูกอ่อนใบหูนะครับกระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกหรือบางครั้งใช้กระดูกอ่อนเทียมนะครับหรือในบางคนเลือกใช้กระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยเอ๊ะแล้วผลลัพธ์มันต่างกันไหมนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่จมูกโด่งอยู่แล้วเนี่ย การใช้กระดูกอ่อนเพื่อทำให้ปลายจมูกดูโด่งขึ้นดูยาวขึ้นไปอีกเนี่ยการใช้กระดูกผนังกั้นจมูกมักจะเพียงพอนะครับ แต่กลับกันถ้าเราเป็นเคสจมูกเล็กจมูกสั้นนะครับการทำเทคนิค open โดยใช้กระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอทำให้รูปทรงเนี่ยเปลี่ยนแปลงจากเดิมไม่มากนะครับเดี๋ยวหมอจะขอยกตัวอย่างเคสนี้นะครับเป็นเคสที่เสริมกับหมอไปเนี่ยครั้งแรกเนี่ยเสริมโดยการใช้เทคนิค open เหมือนกันนะครับและแต่เลือกใช้กระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกกระดูกอ่อนใบหูแล้วก็มีการเสริมด้วยวัสดุทางการแพทย์หรืออาจจะเรียกว่ากระดูกอ่อนเทียมก็ได้นะครับเพื่อให้ปลายดูโด่งและยาวขึ้นแต่เวลาผ่านไปเนี่ยการหดรั้งหรือการหายของแผลเป็นบริเวณจมูกเนี่ยทำให้จมูกคนไข้เนี่ยดูสั้นขึ้นนะครับเลยกลับมาปรึกษาแก้กับหมออีกรอบนะครับหมอประเมินแล้วว่าเนื่องจากกระดูกอ่อนคนไข้จะมีเพียงพอคนไข้เป็นเคสจมูกสั้นนะครับการผ่าตัดแก้ไขครั้งที่สองเนี่ยหมอใช้เทคนิค open เหมือนเดิมนะครับแต่แตกต่างกันที่หมอเลือกใช้กระดูกอ่อนซี่โครงนำมาแก้ไขโครงสร้างนะครับก็จะทำให้จมูกของคนไข้เนี่ยมีความโด่งและยาวขึ้นได้มากกว่านะครับและหลังผ่าตัดไปแล้วเนี่ยมีความคงทนกว่าการใช้กระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกนะครับเพื่อลดการหดรั้งของจมูกที่จะทำให้จมูกดูสั้นขึ้นภายหลังผ่าตัดนะครับ